ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูฝาเวฟร้อยสิบ ไอ ที่ลูกค้าเอามาให้ทำลูก ห้าสิบแปด วาล์ว ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า นะครับ เป็นหลอดตรงนะครับ ก็อันนี้ผมเสร็จไปแล้วได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูก่อนว่าทำอะไรไปบ้าง นี่นะครับ อันนี้เป็นฝา ก็ปาดหน้าทำเกลียวเทียนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแหละ ก็เดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ เทียนราคาอยู่นะครับ นี่นะครับผม ก็ลูกค้าสามารถไปเปิดเพิ่มได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าได้แจ้งว่า อ่า เป็นลูก แอล เอช เค ก็ลูกค้าสามารถไปเปิดเพิ่มได้เลย อ่ะ นี่นะครับผม ก็เรามาดูข้างในกันก่อน อันนี้ข้างในผมยังไม่ได้เก็บนะครับผมเหลือเก็บหลังวาล์วแล้วก็มีหลังวาล์วตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ช่วงหลอดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปให้ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวลูกค้าจะ อ่า กอเยอะนะครับ นี่นะครับ ส่วนช่วงโค้งตรงนี้เนี่ย ผมก็เก็บคร่าวๆไว้ให้แล้ว อ่ะ นี่นะครับ มันจะมีโค้งตรงนี้ ก็โค้งตรงนี้ ผมเก็บไว้ให้แล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บเพื่อพวกเนื้ออลูมิเนียมที่พอกนี้ไปให้อีกหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเปิดมาก เพราะว่าลวดอลูมิเนียมเนี่ย พอมันเย็นตัวปุ๊บ มันจะแข็งมากเลย อ่ะ นี่นะครับ ก็เป็นพอร์ตเดิมๆ อันนี้ลูกค้ามาให้ทำห้าแปด วาล์วยี่สิบเก้า ยี่สิบห้านะครับ อ่ะ นี่นะครับ เนื้อพอกก็ยังอยู่ อ่ะ นี่นะครับผมอันนี้ก็มีเหมือนกัน แต่มันมองไม่ค่อยเห็น อ่ะ ก็งานจะประมาณนี้นะครับ สำหรับที่นี่ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับ ว่าจะเอา อ่า เป็นฝาแคบ หรือว่าจะให้ผมเปิดตรงนี้เยอะหน่อย เพราะว่าผมจะส่วนมากเนี่ย ผมจะทำแค่นี้ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องเอาไปคำนวณ ซีซีเบ้าตรงนี้นะครับสำหรับลูกใหญ่ๆนะครับ ถ้าเป็นลูกเล็กๆเนี่ย ผมก็จะบีบฝาไปให้ แต่ส่วนมากเนี่ย สเต็ป อ่า ทำหลอดตรงพวกนี้จะเป็นวาล์วยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าเลยนะครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า สามสิบ ยี่สิบหก ลูกห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ครับผม แต่ส่วนมาก ผมก็ทำอยู่ ห้าเก้า หกสิบ จะมีน้อยนะครับ แล้วก็วาล์วยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า ส่วนใหญ่จะเยอะมาก อ่ะ นี่เราก็จะมาดู นี่นะครับ หลังวาล์ว เรายังไม่ได้กด แต่เราก็จะมากดเก็บกันอีกทีหนึ่ง ก่อนเราส่งนะครับ ก็หัวเทียนก็เสร็จเรียบร้อย โอ้ยมันแน่นมากเลย นี่นะครับ มันจะขยับได้หน่อยเดียว เพราะว่าผมเจาะเล็กแล้วก็ตาไปเลย นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ คล้ายๆกับของเดิมนะครับ โอเค ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจส่งมาทำเนี่ย ก็ ติดต่อได้ที่เพจผมนะครับ เพจผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ลิงก์ ก็เข้าไปคลิกเข้าไปดูหรือสอบถามกันได้นะครับ ส่วน ลูกค้าที่ ไม่สะดวกทางเพจก็ไลน์ก็มีนะครับ หรือโทรก็ได้ครับ ผมตอบ ตลอดนะครับ ถ้าผมว่าง หรือไม่นอนเนี่ยผมก็ตอบ แต่ปกติผมก็ตอบทุกครั้งนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ